สำหรับวันนี้นะครับผมได้เอาเลเวล1มาที่โลก 2 แล้วก็ได้พาคนใน Discord เนี่ยมาช่วยผมลงดันได้นั่นเอง เพราะว่าดันได้เนี่ยมีคนเนี่ยขอมาเยอะมากๆนะครับให้ผมทำไม่รู้เพราะอะไรอาจจะไม่ค่อยมีคนทำก็ได้นะครับผมก็เลยมาทำดันได้นะสำหรับวันนี้สำหรับผลได้เนี่ยมันใช้ fragment ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ผมก็เลยจะทำแค่3 skill นั่นคือ skill Z skill X แล้วก็ skill F นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปรับชมกันเลย ใครกำลังมองหารหัสไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ต้องร้านนี้เลย REXIZ SHOP บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter บริการกดผล Blox Fruits King Legacy บริการกดเพชร All Star Tower Defense บริการกดตัว Anime Fighter และยังมีบริการรับฟาร์มรหัส Blox Fruits และ King Legacy อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย LAWA BUX บริการจำหน่าย toy code และ VIP Server บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter สูงถึง rate 8 บริการกดผล King Legacy rate 8 บริการกดผล Blox Fruits บริการเติมเพชร All Star Tower Defense rate 8 และที่สำคัญทางร้านยังมีบริการจำหน่าย ID ไก่ตันสุดคุ้ม ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ
また帰れなかった。二つがくまる二つが滅ぶ。壊せる壊せない、狂える狂えない、あなたは気がするよ。揺れたゆく世界にただ僕は透き通って見えなくて、ないで僕の
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเวลหนึ่งอีกแล้วนะครับจะทำให้ใจแตกตายไปเลยนะดูกันในตาเหลือกไปเลยเวลหนึ่งวันนี้ผมจะมาทำผลได้ตื่นนั่นเองนะครับซึ่งก็คัดคนมาละนะเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยใช่พระตื่นไหมเนี่ยคนเนี้ยสไปเดอร์แมนอะ
ไอแมนมันใช้ได้อะมันไม่ยอมเปลี่ยนสักที
เปลี่ยนผลนี่เผื่อไว้เปลี่ยนผลก่อนเดี๋ยวผมรอสไปเดอร์แมนเปลี่ยนผลแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยโอเคครับตอนนี้ก็สไปเดอร์แมนได้เปลี่ยนมาแล้วนะคนนี้ก็ใช้ผ้าตื่นสไปเดอร์แมนใช้ผ้าตื่นส่วนนี่เป็นสั่นตื่นนั่นเองไปเราไปดันกันเลยนะครับซึ่งผมจะทำแค่3 skill ใช่ปะวะ skill Z skill X แล้วก็ skill F ใช่ปะ skill C ทำได้ไหมหรือจะทำหรือไม่ทำทำดีปะเนี่ย
มาไหวอะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปลงดันกันเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่ลงดันกันแล้วเดี๋ยว save ก่อนเลยเพราะเราต้องลงทั้งหมด8ตานั่นเองนะครับเราจะทำแค่3 skill พอนะทำเยอะกว่านี้ก็ไม่น่าจะไหวนะกลัวจะเป็นการรบกวนด้วยนะจะรบกวนคนในดิสนี่แหละนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวไปกดก่อนเลยก็น่าจะเป็นแดงฟ้าเขียวฟ้านั่นแหละนะเพราะเราลงทุกวันเลยนะจำได้สนิทเลย
ลงจนจำได้เลย
ใช่ลงจนจำได้อะแบบไม่ลืมอีกเลยชาตินี้แดงฟ้า เขียว ฟ้าโอเค กดไม่ติดกดยากเย็นโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยนะโอเคป่ะกดเลยเนี่ยโอเคได้เวลาไปออกรบกันละ ดันได้นี่พี่ยังไม่เคยลงสักครั้งเลยนะ
มาแค่เขาสลับกันไปเรื่อยๆนะพี่เดี๋ยวให้นะพี่จะตาต่อไป
ถ้าไปดันได้มันเหมือนดันสั่นเลย
เอ้าเออตกใจเฮ้ยพี่แม่งพูดมาผมตกใจนึกว่าผมแม่งซื้อดันดันมา
เออเหมือนดันสันเลยนี่ดันได้มันเหมือนดันสันเลย
เดี๋ยว เออ ใจหายเลยเมื่อกี้คือแบบเออใช่พี่หันแกเออ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราขอลงสักครู่หนึ่งก่อนละกันชิวๆเลยครับตอนนี้เราก็จะยืนใช้วิธีนี้แหละนะวิธีดั้งเดิมที่เราควรจะใช้โอเค
ดัน
wave แรกจบแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นเกาะเลยอุ้ยจะตาย <laughs> จะจมน้ำตายเดี๋ยวแป๊บนึงจะถึงเกาะละนี่ไม่ต้องเอาเรือไปนะพี่จะขับตามไปเองเขาจะบอก
โอเคผมใหม่ผมได้ผมตีลังกาไปถึงก่อน
พี่จะเป็นแบบจะเป็นนักสำรวจไงเออจะตามไปตามติดชีวิตศาสดามันเหมือนดันสั่นผสมดันพายไงไม่รู้ว่ะใช่ป่ะดูดิดันได้อะ
ใช่ เออใช่มันเหมือนมากเลย
โคตรเหมือนอะเข้ามาครั้งแรกตกใจเลยโอ้ทำไมตอนขับเรือมันกระตุกกระตุกกระตุกว่ามันแบบหยุดแล้วก็ไปหยุดแล้วก็ไปเหมือนแบบเหมือน
พี่แม่งพูดที่แรก พี่พูดที่ ก็ไม่ได้ทำ
ping อะเช็ค ping หน่อยดิเซิร์ฟนี้ ping เท่าไหร่อุ้ยเซิร์ฟนี้ ping เกือบ400นะ ping เยอะอยู่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวรอลงให้เสร็จเลยแล้วแค่ลงดันนะครับไม่น่าจะมีปัญหาหรอกตอนนี้มันเริ่มมีคนมันเริ่มมีมอนที่ใช้ผลได้แล้วใช่ไหมล่ะดูดิ เท่จัดเลย
ใช่ใช่พี่มันใช่หมดได้
เออเอ้ยโอ้ยมันยิงได้ด้วยอุ้ยเน่เน่เน่มันยิงไกลจังพี่หนีละ
ประมาณนี้
อันตรายว่ะ
ได้พี่ระวังเลยนะมันโดนไกลด้วยมอนพวกนี้ระวังเลยมัน
โอ้หนีละหนีละงั้นโอ้โห เมื่อกี้ยิงทีตัวขึ้นฟ้าไปเลยเฮ้ยเอาทำไมมันมืดล่ะ
พี่โทรศัพท์ ใช่ไงมัน
เอาเหรอ
บั๊กในบางครั้งมันก็อยากมืดก็มืด
อ๋อเดี๋ยวดีมันก็มืดไปหมดเลยอ่ะแบบ ดำปิดตีอ่ะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ผมก็โดน แบบ
โอเคตอนนี้บอสมาแล้วอุ้ยดูดิดูข้างบนดิอันนั้นไม่ใช่บอสนะครับอันนั้นที่เห็นเมื่อกี้นั่นคือมอนนะแต่บอสอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มันเยอะมากเลยมันลง
ดูดิ
skill V อย่างเดียวน่าเกลียดมากเลยพี่
มันลุมจิกนะมันลุมจิกอยู่นะโอเค
ขยับไม่ได้เลยพี่
อันตรายโดฟามันแรงมันแรงเท่ากับโดฟามิงโก้เลยป่ะวะ อุ้ย
แรงแต่มันน่า
อะไรวะนั่นน่ะไฮดรา ทำไมผลมันโกงจังแล้วทำไมไม่ค่อยมีคนใช้เลยล่ะอุ้ยดูดิ เฮ้ยโคตรเท่
มัน combo ยากพี่มัน combo ยากมันเท่แต่ combo ยาก
แล้วเราไม่ต้อง combo ไงแบบเน้นแบบแรงๆแล้วก็จิกตายไปเลยได้ป่ะ
ค่อยๆต่อเลือดอ่ะ
ใช่
ก็ได้อยู่นะถ้าพี่ มันเลือดน้อยแล้วมันไม่หนีอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ดันจบละออกจากเรือก่อน โอเคป่ะจบใน5นาที แล้วได้เวลามาอัพ skill แรกนะครับเป็น skill ตัว Z นั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยคอยไปฟาร์มมาที่เกาะหิมะนี่เฮ้ยมันใช้800นี่
ฮะ
skill แรกใช้ 800
skill แรกแค่ 800เหรอ
เออ800
เออพี่ยังไงเราก็เลยลงเยอะอยู่แล้ว
โห โอเคครับเดี๋ยวเราลงต่อเลยนะรอน้องๆไปเอาของหรือไปเอาผลมาก่อนป่ะโอเคเรามาลงเป็นดัน dark ก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่าเราขอลงดันง่ายๆเพื่อเก็บ fragment ก่อนละกันนะอุ้ยพี่ออกจากเกาะยังไม่ทันเลยเดี๋ยวตายก่อนนะเดี๋ยวโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้
ระวังนะพี่มันปล่อย
นี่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 
ตามสูตรพี่แล้วพี่ตายนะไม่เอา
โอเคพี่รอดละโอเคครับเดี๋ยวเรารอให้เขาลงจนเสร็จเลยนะเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบอสละนะครับเป็นบอสของดันเนี่ยดันมืดนะครับแล้วก็เหลืออีก2ดันนะครับแต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปลี่ยนละผมตอนแรกว่าจะทำทีเดียวแต่ว่าผมคิดอีกทีก็คือเข้าไปแล้วไปทำพร้อมเลยดีไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจบดันนี้เหลืออีก2ดันเราก็จะทำ skill ตื่น2 skill นะครับ เอาละต่อไปนะครับผมก็จะไปทำ skill ต่อไปเลยนะครับเป็น skill F นะ skill F แล้วก็จะทำ skill X ถึงแค่ skill X นะครับ skill C skill V เนี่ยผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าแพง
นี่อะไรวะเฮ้ยพี่โรงงานเกิด
นะครับ โรงงานเกิดช่างมันไม่ตีหรอกเปลืองเวลาไปเถอะ
เดี๋ยวผมตี
เน่ไม่ได้เข้าเน่ไม่ต้องตีก็ได้ไปตีนั้นเลยไปตีโรงงานเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปลงดันได้กันเลยนะครับ
โอเค
ดันหลักของเราเราอยู่กันในดันได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับโอเคมาอุ้ยเกือบโดนลืมออกจากเกาะดีนะหลบทัน เกือบตายนะครับโอเคเดี๋ยวจบดันนี้ผมจะทำ skill F นะครับไม่รู้ว่า skill F มันเป็นยังไงนะอาจจะบินนะครับน่าจะบินนั่นแหละนะแล้วก็เป็น skill X นะ skill X ก็เป็นกรงนะเป็นกรงนกเอาละครับในที่สุดก็จบดันแล้วนะครับดันแต่ยังไม่ครบทุก skill นะอันนี้เป็น skill F นั่นเองนะครับ 3,000 โอ้ 2,500 นี่โคตรเยอะเลย
2,500อีก2,500เหรอ
2,500แล้ว skill สุดท้ายนี่ล่ะอันนี้คือ skill F ใช่ปะถามจริงเดี๋ยวขอฟาร์มมัดหรือว่าทำเลยดีวะ skill ต่อไปใช้เท่าไหร่วะพี่เหลือแค่ 1,700 นะพี่เหลือแค่ 1,700 เองโอเคครับคุณผู้ชมครับผมไปถามน้องๆมาแล้วนะ skill ที่ skill X เนี่ยมันใช้ทั้งหมด 3,500 โคตรเยอะ <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเนี่ยเราต้องไปลงอีก2รอบนะโอ้โหนึกว่าจะหลุดพ้นเวรกรรมซะละโอเคครับปะเราต้องไปลงอีก2รอบนั่นเองซึ่งผมจะให้น้องๆเนี่ยแบกผมลงดันง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกรอบสุดท้ายเราจะไปลงได้กันนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดอีกทีนึงตอนที่ผมเนี่ยไปถึงดันได้ดันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะนานมากๆเลยนะโอเคปะ เอาละครับตอนนี้ก็จบแล้วนะดันสุดท้าย wave สุดท้ายด้วยนะครับได้เวลาซื้อแล้วนะครับต่อไปเป็น skill X โอเคซื้อมาเลยเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวไปฟาร์มที่เกาะอะไรนะเกาะที่มันมีคู่ซันอะพาเนี่ยพาพี่ไปฟาร์มหน่อยสิเกาะน้ำแข็งนั่นแหละนะครับเดี๋ยวลองไปตีตัวนี้ด้วยอันนี้เรือใคร
เดี๋ยวผม
โอเคไปเลย
เรือเด็กไม่รู้โดด
ไม่รู้อะโดดไปเลยนั่งเลย ไป ที่จริงผมมี skill นะก็สามารถไปได้แหละแต่นี้ไม่มี skill อะโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนแล้วกันโอเคมาถึงเกาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกว่าจะมาถึงนะอันนั้นใครอะนึกว่านี่นั่นน่ะที่หมุนอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้โอเค save เลย save เลย มาโอเค skill มันน่าจะไกลอยู่แหละนะโอเคตีเลย ไอตัวกุญแจน่ะมันสามารถ drop กับมอนพวกนี้ได้ด้วยใช่ปะแต่ว่ามัน drop ยากใช่ปะนี่ใช่ปะวะไม่รู้อะ ไหนตีนี่ตีหน่อยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใครก็ได้ help เฮ้ย skill ไกลอยู่นะแต่ว่า damage แม่ง7เองว่ะเพราะว่าพี่ไม่ได้ up ไง
ใช่ damage มัน เล่นอัพมันก็แรงอยู่
เดี๋ยวพี่ยังไม่ up เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลด ลด ลด
โอ้ยทำไมเลือดมันเยอะจัง อย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะกระโดดมาจบเลย ว่ามันไม่ตาย ดูดิเอ้ยโอเคได้โอ้กว่าจะได้โคตรนานเลย ได้ skill 2มาละคือ skill อะไรวะ อ๋อ
เท
<laughs> น่าเกลียด อะไรวะเนี่ยปลาหมึกเหรอ
เอ๊ะ
ปลาหมึก
อะไรปลาหมึก
มัน <laughs> เหมือนปลาหมึกเลยนะตอนบินอะเดี๋ยวพี่อัพผลเลยอัพผลเลย
อ๋อ
50
ผมนึกว่าพี่วิทยุ
โอเคโอ้ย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 โอเคพี่อัพพี่ตีต่อละ พี่ได้ skill แล้วพี่ได้ skill แล้ว skill X คืออะไร skill X คืออะไรวะ อ๋อเป็นกงเป็นกง
เอ็กกองกองก็คือ
โอ้เท่เท่อยู่เท่อยู่โอ้ใช้ได้เลย อัพก่อนมา30อัพเป็นในเรื่องอันนี้เลยเอาตาย ลองตีเรนโงคูดิ มันเกิดยังวะ
จะทำเหมือน
เดี๋ยวพี่ลองขึ้นไปดูก่อนว่าเรนโงคูเกิดไหมไม่ใช่เรนโงคูดิคูซันเออคูซัน
คนตีตายแล้วไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นไปดูไงเผื่อมันยังไม่ตายถ้าตาย
เราเรียก
ก็จบไปเลย
ว่ามันดอก
โอเคมันตายไปละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันบ๊ายบายครับคลิปหน้าจะทำอะไรนะอุ้ยมีท่าด้วยเหรอไป